คือว่าเงินล้านหนึ่งนี่เนาะ <coughs> แม่เพิ่นบอกว่า ให้มอบให้ทางศาลานี่500,000ให้เจ้าไปซื้อไม้ซื้ออย่างที่ว่ามาเฮ็ดตัว500,000นี่ไว้นำปะนาง ถ้าว่ามันบ่พอบ่หยังกะปะนางจกให้สินะแต่สิให้ทางศาลาถือไปซื้อนี่500,000บริหารเองเจ้าคันมันบ่พอก็จกเงินเจ้าใส่น้ำ
โอ้ยเหลือเฟือซำนี้ฮะ
แม่นบ่
มาพอก็สิไปตัดไม้มาใส่แล้ว
อันนี้นะ500,000
ตัดไม้มาใส่วะ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมมาเปิดคลิปมานี่ก็อยู่เพื่อนป้านางเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามและให้กำลังใจสาวบุญคือเก่าคือเดิมและพี่น้องเอ้ยที่สำคัญลืมบ่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้ามาหาป้านางเห็นทางแม่เพิ่นว่าสิให้สาลาอันเฮ็ดประตูนี่ให้ว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปคุยเป็นหยังกันกับทางศาลาเลยเดี๋ยวทางแม่เพิ่นก็ว่าให้มอบเงินไว้ให้ทางป้านางไว้ให้ป้าละเอยไว้ให้สาวลาเฮ็ดประตูนะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทางแม่ที่ไว้วางใจลูก ขอบคุณขอบคุณในไลน์ให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณไปทาง FC คือกัน เปิดปึ๊บมาก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนปะนางโอ้พากันเฮ็ดหยังเด้ กินแกงเฮ็ดปวกบ่พี่มาพ้อกันอยู่นี่คือเก่าจ้ะมาหยังเฮ็ดหยังเด้งับงับอยู่อันนี้ฮะเดี๋ยวสบายดีมาหยังไปลักกินหยังอะนะแมงมัน
ดักแด้
ดักแด้เอาน้องสาวเจ้าวะโดยสบายดี
เรื่อยแล้ว
มันดักแด้หยังอันนี้ มันอยู่น้ำใส
บ้งให้เด้
ไปหาเอา
เนี่ยเฮาเอานี่นี่
เราเห็นแล้วกินเบิ่งเขา
พากันเก็บสอง
ผีเสื้อสมุทร
บ้งบ้งบ่เป็นแต่วิทย์มันเป็นบ้งบ่
แม่น
บ่ต่อมานะมันเป็นแบ้อันน่ะ <laughs> เป็นดักแด้
ว่าไว้อยู่
เป็นดักแด้แล้วก็ต่อมามันก็เป็นผีเสื้อ
โอ้
เป็นแมงกะเบื้อ
ต่อมามันก็เป็นผีเสื้อสมุทร
ใช่นะใช่อยู่ใช่นี่อ่ะสิไปใช่นะจะพาไปหลาย
อยู่นั่นละ
ใช่อยู่หมองใดอยู่เบื้องหน้าเบื้องหนวดมันเด้
ในตู้เลย
ใช่ใช่ใช่
จะเอเด้อ
ใช่โอ้
โดนของแท้
แซ่บเลยสมุนเลย
โอ้ข่อยบ่เคย
ช่วยอีกนะแม่
บ่เชื่อมาที่มึงแล้วหันที่มึง
ข่อย ข่อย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 บ่เคยกินจักเทื่อ
ได้เต็มถ้วยนั่นละ
หอบไปอีกแล้ว
เออเขาบ่เคยกินอลิสละเจ้าคือเอาหลายเจ้าบ่อยากมันเบิดวะ
เอาเราบอกสิบอเราเอามากินรถ
โอ้ แล้วไปกินกับข้าวกับน้องแล้วสองคนมาแลง โอ้ โอ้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  เอามานั่งอยู่น้ำกันพี่กว่านั่งก็ได้ มานั่งพี่
กินไหม
เออมาถามข้าวถามข้าวกันอย่าหันข้างสิคือปิ้งปลาอะไรโอ้ย
เอาเนาะ
เออ
เพิ่นและเป็นผู้ขัว
อันเวลาเห็ดก็เห็ดแต่สมมติเวลากินก็เห็ดตะเปะอยู่
เวลาเฮ็ดกับหัวหัวจนยอง
แม่น
เวลา
ขนาดเวลากินยังหัวยอง
อันนี้ค่ะเป็นเอื้อยอันสาวโม่ปะ
แม่แม่
แม่ตู้มันนี่ แม่ตู้พี่มานั่งพี่เจ้าก็ได้มานั่งลมกันดิด้วยสินั่งอยู่โต๊ะพุ่นบ่
แม่มันแหละ
นี่ละ มืดนะคะ
ยังกินแห้งมันเลยแต่ว่าบกล้าจับเลยหมดเลย
มืดบ่ สลากกะแบงหมู่นั่งแน่ จนได้ปฏิโต๊ะเดิงข่อยบ่สิได้ซอดเด็ดแล้ววันนี้
บอ
โอ้น้องสาวเจ้า
พี่ทางไหน
โดย
อ๋อเพิ่นมาแต่ไสอันนี้
พี่ทางไหน
ฮะ
มาแต่ไส
โอ้เพิ่นมาต่อบัตรเพิ่นนะ
โอ้เพิ่นรับไปทำงานอยู่ไทยบ่ ไปเฮ็ดงานหยังอันน่ะอยู่ไทย
แม่บ้าน งานก่อสร้างอีหยังนี่แหละเพิ่นว่า
โอ้ แม่บ้าน ผู้เอื้อยว่าแม่บ้าน
แม่บ้าน
ผู้น้องว่าแม่บ้านผู้เอื้อยว่าก่อสร้าง
เอาเขาเห็นงานก่อสร้างแล้วมันนี่ก็เป็นเรื่องเขาเห็นงานก่อสร้างแล้วคนนี้ไปเป็นแม่บ้าน
โอ้
ว่ามันชัดเจนมาสิแม่
แล้วบัตรเบิด บัตรเบิดบ่ แล้วมาต่อบัตรบัดนี้ ต่อ มาต่อวีซ่าบัดนี้บ่
เดือนหนึ่งบ่หรือ
มัน
อืม
ว่าไง
ได้เดือนเดียวนี่
ได้เดือนเดียวอ๋อ
ช่วงนี้เขาเปิดวีซ่าสิ
มื้อใดสิลงไปบัดนี้
มื้ออื่น
มันคือสิลงไปไว้แท้ถ้าขึ้นเฮือนเอื้อยก่อนจังลง ยัง2-3มื้อหนึงเนาะ
เนาะ
ตกกระเทินได้มาเห็นแล้วก็ได้
เออนะ
ขึ้นเฮือนแล้วก็มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เด้
นั่นแหละ
ขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วก็จังไปเนาะป้า
โดย
อย่าพาไปเด้ออยู่ขึ้นเฮือนเสาะน้ำลาวก่อน จะเฮ็ดไปคือที่ไร้สลาฟ้าดังบ่แรงเจ้าไปอยู่ผู้เดียวเด้อ
มันเด้คือเฮากินน่ะนะ
บ่ได้เนาะสมุนนกคือตุ่มหูเลย
อุสลาก็เว้าบ่ทุที่
ตุ่มหูเผ็ด
เออ
อย่าขึ้นเฮา
อย่าพาไปขึ้นเฮือนแล้วก่อนจังไป
เนาะ เอาไปนั่งไปมากิน
เอาไปเลยสลาสิกินเบิดปะนาง
อย่ากินไม่ว่า
เอาไว้แล้วว่าข่อยบ่เคยกินจักเทื่อได้เขาบอกบ่เคยกินอีหลี
ใช่ปะ
เราบ่เคยกิน
ก็ข่อยสิบ่กินคือหยังข่อยย้านเพราะว่าข่อยเห็นโตมันแล้วข่อยย้านเด้
นี่เด้มันก็มีปีกมีหยังนี่เด้
แม่นบ่
บ่บัดนี้มันเป็นปีกบัดนี้
กำลังเริ่ม
เออ
โอ
นี่
เมื่อแรกมันก็บ่ออกมั้นก็เป็นมันก็เบื่อเดียวเดียว
โอ้แล้วก็เป็นแมงกะเบื้อบินขาวทั่ว
แม่นอันบินน่ะแถวเดินหาแม่นเมื่อละ
โอ้
ทางไหนยังบ่ทันเป็นไปแล้วเนาะ
แม่นบ่
เขาอยากหาพันมี
อ๋อ
บ่
ทางน้อง
มันได้จะคืออัน
บ่เคย เห็นน้องสาวปะนางเตื้อมามื้อนั้นเห็นอยู่เรานั่งแล้วเราก็ลุกไปเฮาบ่ฮู้ ได้ลูกจักคนแล้วเจ้า
บ่
ห้าคนอยู่ไสซะลูกเต้า
อยู่น้ำผัว
ผัวน่ะปะกันบ่หรือว่าแนวใด
ป้าก็คือว่าป้านะ
เอ๊ะ
ป้าคือบอกว่า
ฮะ แบบสละนี่บ่
ใช่
ฮะ
เอาบ่มีเลยเอามีแต่หาใหม่ไปนานเลย
บ่ บ่ได้ปะหาตืมบ่
อืมอืม
ฮะ ให้ปะบ่ปะบ่มีแต่หาตืมบ่เออพอแล้ว
หาตื่มเลย ยัง
เดี๋ยวข้อยสิหาให้เด้อ ข้อยเห็นเราพายกระสอบนำหนทางค่ะ
เออแม่นอยู่เด้
โอ๊ย ได้
เออคืออยู่อันน่ะเอาว่า
เอาหยอกสละ ว่า
เอา
จมไปน้ำทางก็มีเด้
เอาทานไม่จะเพ่บอก
มันตายแหละ
อืม
ตายคอหล่อเจ้าอย่าถามมัน เออเจ้าข่อยสิให้เจ้าเป่งเอาเสียงก็ได้ มันตายแล้วข่อยว่าสิสั่งอยู่เจ้าฮู้บ่บ่อนสั่ง
หูแล้วเขาสั่งมื้อนี้กับมื้ออื่นฮอด
สั่งแล้ว
เขาสั่งแล้วฮะเจ้าแท้สั่งตั้ง
มาแล้วของเจ้าค่ะ
มาเลยเด้อ
เบิ่งมาเบิ่งดูเทะโอ้ยข่อยสิถามได้บ่นี่ โอ้ยไผสิมาจับกล้องครับใช้ไขเอาแบบนี้ เท่าไรแบบนี้ค่ะ
350,000
เออใช้ดีอยู่บ่สละดังอยู่บ่
เอาอยู่ ไปตลาดไหม <laughs> ลงแม่
<laughs> โอ้อันนี้350,000
แม่
โอ้ เจ้าซื้อได้โดนปานใดนี่ โดนปานใดล่ะเจ้าซื้อ
หาก็ซื้อได้ วางอาทิตย์หนึ่ง
350,000
อันนี้อีหยังใส่
โอ้แต่ว่าก็ยังบ่ได้มีปัญหาหยังแม่นบ่
บ่
โอ้
อันนี้อีหยัง
อันนี้เสียบก้นเนี่ย
มันถูกอยู่บ่กับของข่อยนี่เนาะ
เนี่ย
โอ้แล้วข่อยสิลองแล้วข่อยสิทดลองแล้วข่อยถ่ายคลิปจบก่อนข่อยสิทดลองแล้วข่อยสิลองอีกเครื่องหนึ่ง
มื้อหน้าเฮาใส่ไม้ครั้งแรกมันลืมเปิดมา
ต้องเปิดบ่อันนี้เพิ่นบ่ได้เชื่อมเองบ่
เอ้า นี่เด้สมมุติว่าเฮาเสียบปุ๊บมันจะห้องนี้มันจะขึ้นเองเลยแต่เฮาไปปิดไว้แล้วลืมเปิด
อ๋อ โอ
เฮาปิดตัวนี้เด้
้แต่ว่าก็เสียงชัดเจนอยู่
<coughs> อืม
ลองใช้เบิ่งก่อนเนาะข่อยก็สิลองใช้แบบนี้ลองเบิ่งสิให้เจ้าสั่งให้ สิลองแบบนี้เบิ่งเพราะว่าโตราคาแพงกะ
รวมทั้งค่าส่งอันนั้น159,000
ฮะ เว้าใหม่ดู
159,000เพราะว่าเขาเก็บปลายทางเด้
โอเก็บปลายทางอันนี้ค่ะ
แม่นเฮาบ่
โอ
โอนเงินไปแล้วยันเขาบ่มาให้เฮา
้ โอ้350,000ค่าส่งน่ะเท่าใด
ค่าส่ง9,000รวมทั้งหมดน่ะ
รวมแล้วเบิด359,000
แล้ว แม่น เขามาเก็บเอาเงินอยู่อนุสิตนี่เด้
โอ้เดี๋ยวข่อยสิลองเบิ่งว่ามันดังแล้วข่อยสิให้เจ้าสั่งให้ข่อย
มีแต่สั่งเลยมีแต่เขาสั่งให้จะเขาซื้อเจ้าแล้วจะก็ไปเอา
อื
อนุสิตนี่ก็ได้
ม
เอาลงอนุสิตละ12หรือลงอยู่ไสก็ได้
โดย บัดนี้เข้า เอ้าเข้าเวียกต่อบาดนี้
โดย
แต่เก่าปกติสิบ่เห็นสาวหล้ามานั่งอึมเตื้อมอยู่นี่มื้อนี้มีธุระปาปังหยังเนาะสาวหล้าเจ้า
โอ้ยเฮาละขี่รถไปแล้วก็เลยเห็นต้องไอ้น้องนั่งอยู่เฮาเลยแวะมาเล่นนำ
โอ้เออๆ
เฮ็ดเป็นหยังลมโทรศัพท์ยังไปยังมาอยู่
ๆ บ่ข่อยก็ได้ยินทางแม่เพิ่นว่าสิให้เจ้าเฮ็ดรั้วเอ้ยประตูรั้วบ่ <laughs> เอ
ฮะ โดย
อ
ก็นั่นแหละก็ถ้าสะบุญมาเลยว่าเอาไม้อันใดเฮ็ดดีมันจังบ่อันนั้นนะเพราะว่าเฮาก็ย่อห้องสะโมหมู่บ้านก็เกือบตาย
ก็เอาไม้นิ้วนี่แหละจังบ่หนักปานใด
โอ้หนักใด
สิเอาหยังสาเหตุ
แบบตอนแรกอะที่ว่าย่อเนาะเฮาเฮ็ดแบบยาวเลยอะ4 เมตรหั้นนะ
อ๋อ
แล้วบัดนี้ให้เพิ่นมาย่อซอยปิ้นมันบ่ย่อซอยก็เลยเจ็บเลย
ประตูป้ามีจักเมตรป้า
4 เมตร
มี4 เมตรก็เฮ็ดพับครึ่งเอา
แม่นเฮ็ด
คันเฮ็ดยาวแล้วมันบ่ได้นอกจากมีตีนโย่แล่นโลด
มีแล้วคันซื้อมาใส่
<laughs>
เอาตีนมาดังใส่
โอ้
คันว่าเฮ็ดคือของป้าบนนี่ก็เบิดหลายเติบ
5,000แล้วอะ
5,000บ่คันสมมุติเฮ็ดคือของป้านางคือของป้าบนนี่ก็เหล็กก็
เล็กก็เราซื้อมาค่าสร้างก็2,000ทุบจอดเล็กยังเขาก็ซื้อมาให้เราเราเฮ็ดให้อะนะ
อืม
ก็ต้องถามเราอีกเทื่อนึงเพราะว่าเราก็ยัง
เฮ็ดแบบนี้ชั่วคราวไปก่อน
แม่น
มีเงินมีคำจังเฮ็ดไปเฮ็ดไปคักหลายก็บ่แม่นเงินเฮา
โดยก็เพิ่นก็ให้เฮ็ดให้หมดทุกอย่างเนาะ
เนาะ แม่นเฮ็ดไปพออัดได้ก็อัดไปก่อน
โอ้ยปะนางนี่ใจแฮงละสิตัดไม้มาเลยละสิตะนางบ่ใส่
คิดเองเออเองที่พ่ออยู่
พอดีเพิ่นกำลังคิดเด้พอดีทางแม่ก็โทรเข้าเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจซะมันว่าตอนแรกกำลังสิลงมือ
เพิ่นถามข่อยอยู่มื้อน่ะเพิ่นน่ะให้พ่อโชคไซมานั่นได้บ่ล่ะวะข่อยก็เลยว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังสิหว่านก้า
โดย
มื้ออื่นนี่ก็ว่านนี่แหละนี่ เลยว่าเดี๋ยวจังค่อยนั่นไปอัดทาว่าอีก
หวานกะบ่ได้อันบ่ได้หวานเข่าธรรมดาบ่
ว่านเข้านี่แล้วว่านเข้าแล้วก็ออกเป็นก้า
อืม
เอามันสองประเภทเด้หวานเข่ากับ
ว่านปะนะ
เออหวานปลา
บ่ได้ว่านสีดำเอา
เออก็ว่าซั่น
เออเอาอันนั้นแล้วเพิ่นจังเอิ้นว่าว่านก้านะ
หืม
มันมีสองประเภท
จ้า
คันเอิ้นว่านก้าแล้วแม่นลกดำ
แม่น
คันเอิ้นว่านเข้าเพิ่นก็ว่านปะ
แม่น
เออซั่นข่อย
มีสองประเภท
จ้าจ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้า
จักแหละคือว่าแนมมาหาข่อยคือสิมาถามอีกแล้ว
เฮาบ่เข้าใจเนาะ
ของใจบ่
เอาคือนั่งคักใช่ไหม
ของใจ
นั่งแล้วเอา
มื้อนี้มื้อนั่งได้นั่งนั่งแบบคือ
สิจังได๋ก็ช่างดอกเจ้าได้นั่งคักข่อยยืนก็ช่างมัน
ค่อยว่าเป็นตายืนนำได้บัดนี้เนาะไม่แล้วว่าวันนี้ลุกขึ้นยืนเนาะ
<laughs>
มื้อนี้มื้อนั่งเนาะ มื้อเฮ็ดก็เฮ็ด
มื้อนี้ไปทางใดแน่เจ้า
เฮาบ่ได้ไปเพราะเฮาเจ็บอันแบบเจ็บตรงนี้แหละมันสอดมาทางหลังเด้
อ๋อแล้วเจ้าเฮ็ดเวียกหนักได้
ที่จริงคันเฮาบ่ไปเฮ็ดประตูเฮาก็บ่เจ็บตื่มดอก
เอาบัดนี้เห็นประตูป่าสิบ่เจ็บตึมอีกสิ
เอาสะบุญออกความคิดให้ละแพงเอาไม้เบา
เฮาบ่ต้องเอาหนักเฮาหนักหลายมันก็ไขยาก
ๆเจ้าเชื่อแล้วปะนางคันเฮาเฮ็ดนำเจ้าหั่นเจ้าบ่ไปเฮาเฮ็ดผู้เดียวดอก
เสือฮอดป้าอยู่นะเสือใจ
มื้อใดสิลงมือมื้ออื่นบ่
ลงมือโอ้ยอันหันลงมือมื้อนี้ข้าวเดียวก็แล้วบ่เกินฮอด 2 ชั่วโมง
มื้อนี้บ่ มื้อนี้ลงมือเลยบ่มื้อนี้
กี่โมงแล้วมันเอาชั่วโมงนึงมื้อนี้บ่เกิน2 ชั่วโมง
บ่ได้สิลงมือมื้อนี้เลยเราเฮ็ด
แนวใดก็ได้นะ
แนวใดก็ได้
แม่ของสมอเห็นเมื่อวานนี่ข้าวเดียวเลย
ข้อยยังบ่ได้ไปเฮือนเราเลยเด้เฮือนสามโม
ไปแล้วสิอยู่บ่เราขี่รถเลาะอยู่เมื่อกี้
มื้อนี้นั่นข้อยเห็นเราหาหอบแล้วมื้อนี้ เด็กน้อยเต็มรถ
<laughs>
แล้วม่วนเด้ เปิดเสียงเพลงแล้วก็เด็กน้อยก็ฟ้อนนำรถเราค่ะ
อ๋อเมื่อวานนี่เขาจะเขากำลังสิเอาคลิปขึ้นตึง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 อ๋อก็ห้องใส่
เรา <laughs> บ่จักคำเว้าเนาะเราคนมักม่วนก็อย่าเราเออ
แมนยูแต่ว่าเขาก็ต้องเกรงใจคนข้างๆนำอันว่าสมมุติว่าเพิ่นจะถ่ายคลิป แต่ว่าเขานั่งอยู่น่ะเวลาเขาสิเขาไปฮอดปุ๊บเปิดเพลงเขาฟังรถเขาว่าสรุปบ่ได้มานั่งลิ้นเด้อสิมาเฮ็ดเวียกเขาว่านี่แหละ
<laughs>
เศร้าเปิดเพลงก่อน
อ่ะซะเดี๋ยวสิเปลี่ยนท่าได้บัดนี้พากันไปนั่งอยู่พุ่นได้เดี๋ยวสิไปเอาเงินน่ะยังเปลี่ยนท่านั่ง
เอาบ่
อย่าคิดเลิกไรซะล่ะ <laughs> บ่ไปนั่งน้ำหมู่วะอ่ะซะพากันไปนั่งก่อน
เปลี่ยน
เออเออเออไปได้ได้อสแตนบายปะนั่งว่ะคือว่ากลับมานั่งทางนี้เนาะเฮาก็
ปนั่งเปิดคลิป
ของข่อยยกมือขึ้นแล้วมันสิเต้นไปได้เลยเออของข่อยอัตโนมัติ
อันตรายเด้อเนี่ยเด้อกำลังว่าอยู่กันสแตนบายเด้อหยุดสต็อปแม่หยุดแม่ว่าบ่แม่นบ่หยุด
คือทางแม่เพิ่นเนาะสิให้สละเฮ็ดแหละแม่เพิ่นก็บอกให้ข่อยไปมอบเงินให้ทางป้านางไว้ให้ซุมเจ้าเฮ็ดประตูนี่แหละมอบเงินให้ทางป้านางไว้แล้วก็ป้านางก็ให้ซะไอ้พากันเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังแหละพากันซื้อนำกันหรือแล้วแต่ซุมเจ้าสิว่าจังใด
และข่อยเป็น
หัวหน้าบ่
คุ้มเจ้าแล้วข่อยก็
โอ้ยยังไม่ได้เป็นหัวหน้าเลยเนาะ
เออเจ้าก็เบิ่งหั้นแหล้วสลาเฮ็ดบ่ดีก็หาไม่แส่น้อยมาไว้
โอ้พอดีทำใส่คืน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ซื้อตอนนี้เลยบ่
เก้า
หารถมาก่อน
11
แบกมาบ่
12 13 14 15 16 17 18 19 20
20น่าจะเท่าไหร่
ด้านหนึง
ไปไกล
เอ้า 20ก็ล้านหนึงเลย
ว่า
อันนี้ใบ50
เอ้าแม่สิยาแล้วเขาก็ตกใจเนาะ
เงินล้านหนึง
ไอ้ว่าเขาว่าผิดเลย
อาสิมอบให้ทางปะนางแล้วก็ทางศาลาเพิ่นเนาะเพิ่นสิไปเฮ็ดอันปักกระตูแหละเดี๋ยวค่อยสิแบ่งครึ่ง
บัตรเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
คนละครึ่งสามคนเด้ <laughs> เจ้าข่อยปะนางนี่แหล้วเนาะ
บ่ต้องนับเอาหนึ่งเจ้าช่องข่อยว่า
เออลืมนับเจ้าของบอก
เด็กน้อย
อ่ะคือว่าเงินล้านหนึ่งนี่นะ <coughs> แม่เพิ่นบอกว่า ให้มอบให้ทางศาลานี่500,000ให้เจ้าไปซื้อไม้ซื้ออย่างที่ว่ามาเฮ็ดอ่ะตัว500,000นี่ไว้นำปะนาง ถ้าว่ามันบ่พอบ่หยังกะปะนางจกให้สินะแต่สิให้ทางศาลาถือไปซื้อนี่500,000บริหารเองเจ้าคันมันบ่พอก็จกเงินเจ้าใส่น้ำ
โอ้ยเหลือเฟือสำนี่ฮะ
นั่นนะ
เห็นเนาะอันนี้
บ่พอก็สิไปตัดไม้มาใส่แล้ว
อันนี้นะ500,000 นี่นะ
ตัดไม้มาใส่วะ
ให้ทั้งศาลาอันนี้แม่เพิ่นบอกว่าให้เจ้าไปซื้อเป็นไม้เป็นหยังหั้นแหละมาเฮ็ด
โดย โดย
นะว่าเพิ่นได้คุยกับเจ้าอยู่ว่าเฮ็ดแบบใด นะเพิ่นบอกว่าให้นี่
บ่ถ้าว่าเฮาลดไม้48ออกเอาไม้ที่เจ้าเว้าหันมันก็ใครแน่มันบ่หนักปานใดนำ
เฮา มันสิบ่หนักเฮาสิใส่แต่โตที่ว่ามันครึ่งแฮงหั้นนะสละเจ้าก็พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดมันสิแน่นสิหนาซั่นซะเฮาใส่ใหญ่หลายมันแขนอันนั้นเด้
แม่น
เฮา
มันนัก
โดย
มันหนัก
จังได๋ปะนางสิจอยแล้วกว่านี้
เดี๋ยวนายว่าเราขายบ่ได้ลาเอ้ยมาขายประตูให้แน่
มีเห็นนี่โหมดบ่บ่แม่นนี่โหมดซะเนาะ
ป้าบักก็ไปก็มาทับคอไป
สิไขเข้าในหรือสิไขออกนอก
เอาเข้าในและออกนอกไปนี่เลยเขาขี่รถมาตำเลย
เนาะก็แม่นได้ใครเข้ามาหาเพื่อนเฮานี่แหละ
โดยคือว่ามอบให้กับแม่เพิ่นนั่นแหละบอกว่ามอบให้เด้อว่า1 ล้าน แต่ให้ศาลาน่ะเอาไปซื้อไม้ซื้อหยังหั้นแหละ500,000แล้วไว้นำป้านาง500,000ล่ะว่า
โดย
แล้วแต่ซุมเจ้าสิบริหารได้บาดนี้ มื้ออื่นพุ่นแล้วข่อยสิมาจอบบ่แล้วหรือบ่แล้ว
โดย มื้อนี้โอ้ยเฮาทาเฮ็ดมื้ออื่นถ้าสะบุญมาจอบ
อืม
เอาแต่ให้สะบุญเฮ็ดนำเลย
เฮา บ่เฮ็ดแต่มื้อนี้มื้ออื่นสะบุญมากะพอดีโหแล้วไวเด้เราก็สิว่าเด้
บ่แล้วเฮาก็ให้สะบุญเฮ็ดนำอะนะ
เราก็บ่เห็น
ว่าเฮ็ดนำกันเนาะมันจังมีอัน
ว่า
เนาะ
ผู้ซอยบ่
แม่นโอ้ยสอนกันหลายๆคนคราวเดียวเนาะ
จับซอยกันบ่ ออก
สะบุญมาบัดสิอัน
เอาจักเฮ็ดแล้วไว้แท้ข่อยอุตส่าห์สิมาช่วยเนาะบ่ได้เสียน้ำใจแล้วแหละ
ม่วนอาหารเด้สิบ่แล้วเออ
ออกความคิดนำกันเนาะ จะได้ผู้สลาออกแบบคอยออกความคิดเอาปะนางได้เข้าแต่กระเตหูเรา
เออ เออ หึ บ่ได้เข้าได้ยินเสียงอยู่ดอก
บ่
เข้าอยู่
อืม
อาจังใดก็แล้วแต่ทางนั้นเนาะมีแต่ปะนางและเจ้า
โอ้
อืม
ยก
มายก <laughs> ยก
<laughs> ยกสองขาหน้า
ยก ยกยังไงยก
ยก
บอก
ยกสอง
สองขา
เลยยกว่ะ
ขาหน้า
หน้าเด้อนี่ยกสองขาหน้า
โดย ก็ขอมกขอบใจเด้อแม่ สิเอาเงินมาให้ลูกเฮ็ดผักกระตูแล้วก็ แม่ก็อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญแม่เอ้ย เห็นบ่มันตึ้งในหัวใจมันไปบ่ได้ละ
ให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้
เอออายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อแม่เด้อสาธุ
อ โดยสาธุเนาะให้
มันตึง
เออ
โอ้อันนี้พ่อสละจดรายการค่ะ
แม่น
อันเล็กตะปูเฮามีตัวใดมันใส่ได้ก็เอามาใส่
แม่นมีแต่เอาบรรพับ
คัน มีแต่บรรพับอยู่ห้านเพิ่นมีบ่บรรพับ
มี
คันว่าเล็กตะ
หั่นหั่นในบรรทัด
คันว่าเล็กตะปูมันนี่มันบ่มีตะปูหกตะปูห้าก็จังไปซื้อเอาไหมเนาะสละเล็กตะปูตัวนั้นน่ะมันจักยังเล็กตะปูหยังแน่
แม่คะแนนเฮาใส่บ่ได้แต่สิเฮ็ดหยัง
แล้วแต่เจ้าเจ้าก็คิดเอาแล้วเจ้าสิเอาไม้แบบใด
บ่ก็เฮาก็จะให้มันเบาหน่อยนึงก็เอาไม้คือจะเบาแล้ว
คันเอาไม้นิ้วนี่มันก็งามอยู่สละไอ้นี่เห็นบ่
โดย
คือตอกที่ได้นี่มันก็ไขได้อยู่
คือเฮาต่อกันควรเนาะ
แม่นก็คักอยู่ดอกเจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่ คันเจ้าเอาไม้ใหญ่หลายจังได๋ภาษี มันเป็นหยังมาได้ยากอีก
มันหนักเลยเนาะ แม่นไปใช้บ่ได้อีกบ่นี่
แต่บิดป้าคิดว่าป้าว่าสิเอา
แม่น
ป้า
ด้านเดียวเด้ แต่บิดหาว่าคิดว่าสิเอาด้านเดียวอีหยัง
คือหน้างามแท้
งามบ่
อืม
แล้วเพิ่นได้คือหน้าขาวแท้
หน้าขาวเลย
<laughs> พี่น้องก็อย่าถืออย่าซากันเด้
บ่เฮาเบิ่งหน้าขาวเลยได้
อเว้าซักซากันไปน้ำทั้งเทื่อก็สิเว้าเสียงดังแน่ก็เว้าหยอกกันแน่เว้าอีหลีแน่ก็อย่าถืออย่าซากันถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
ฮะ เพื่อว่า อืม
แม่น
สาระเนาะ
ถ้าบ่อยากได้ผัวก็บ่ต้องแล่นนำก้นบ่
ฮะ
อีหยังมันไปไกลแหละโอ้ย
<laughs> เอ้าถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวถ้าอยากได้ผัวก็แล่นนำก้นโลด
บ่ต้องให้เขามาขอบ่
บ่แม่นบ่
บ่แล่นนำก้นโลด
บ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ตกครัวก็บ่ได้อาบน้ำเขาเว้าไปซี่ได้ว่า
อ๋อ
บ่
ครอบครัวล่ะติ
เออเฮาผัวแล้วเด้
ดาวผัดหมายถึงว่าคันอยากได้ผัวแล้วให้เล่นไปนำโลดบ่ให้เขามาขอ
ให้แล่นนำก้น ถ่ายเขามาถ่ายเขามาจีบบ่จีบดอกหน้าตาคือซุมา <laughs> คือ
แล่นนำเขาก็เขาบ่ปบใครอยู่
มึงแล่นนำกูเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะ
เออแล่นนำก้นเขาเขาแล่นปบเจ้าเฮ็ดได้บัดนี้
อ้าวสู้ตายแล้วมันแล่นนำก้นกูเลยบ่ตายเลยเนาะ
เออเขาไปแจ้งตำรวจเฮ็ดจัง
ขนาด
โอ้ย
ได๋เขาว่าไล่เขา
ขนาดเห็นเขาก็ยังย่านเลยอย่าเว้านะ
โอ้ ถ้าแล่นบ่เฮานี่เขาบอกโลด
อื
เห็นบ่ย่างนำทางมื้อนั้นป้ามาก็เจ้าอั่นย่างนำทางให้
ม
ไปดัง
เขาถือสอบป้าก็ยังย่างบักไกลๆนี่
เฮาสิบ่ว่านี่บ่ กูสวยมาหาสิสวยยังสิแล่นปากกูอยู่
<laughs> เด้อพี่น้องไอ้น้องวันนี้ก็แวะมาเอาเงินให้ป้าหลากับป้านางนี่แหละจังไดก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามและให้กำลังใจกันที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณไปทางแม่บุญทวีที่ช่วยเหลือทางป้านางเมตตาป้านางเนาะจน
โดย
ตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่เบาลี่ซื้อดินดอนตอนหญ้าให้
โดย
โดย
จนมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางแม่หลายๆเด้อขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจให้มาสำใดกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าท่านมื้อเช้าไหลเข่ามื้อแลงเด้อแม่เด้อขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดปีตลอดไปเด้อสา
สาธุ
ธุให้อายุมั่นขวัญยืน
โดย
เบิดสุขุสุคน
โดย
เบิดคำเว้าคำว่าบัดนี้มื้อหน้าจังมาพ้อกันใหม่เฮาก็ได้
สุดแน่นั่นแหละ
มื้อนี้ก็สิกลับบ้านกลับซองได้มื้อนี้
โดย
ไปแล้วพี่น้องสำบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี